ต้องใช้ด้ามช้อนก่อน ใส่ไปเลย แล้วเราก็มาปรุงรส นี่ พอไหม เราจะเอารสแบบ มันไม่ค่อยเผ็ดหรอก ไอ้น้ำพริกเผาอันเนี้ย รสเข้มข้นนิดนึง เก็บไว้ทำสักสองหม้อแบบหม้อเล็กๆแบบนี้นะ ไม่ใช่หม้อใหญ่นะ นี่ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว ทำง่ายค่ะ ทำง่าย เราก็ทำเมนูง่ายๆนะเนี่ย ใส่ผักลงไปเลย Thank you so much Thank you so much นะคะ ทำกินเองเนาะ ก็เป็นหม้อเล็กๆนะคะ ไม่ได้หม้อใหญ่ ถ้าทำขายนี่ น่าจะดีเนาะ น่าจะไปทำขายบ้างนะ ถ้าทำขายก็เป็นมืออาชีพเลย เราไม่ใช่มืออาชีพนะ ทำไม่ได้ละขาย หอมเลยค่ะ หอม เขาเรียกอะไรน้ำพริกเผาอ่ะ หอม ได้พอดีหนึ่งกระทะพอดี หนึ่งหม้อนี้ หม้อนี้ก็ดีนะ ยกไปไหนก็ได้ <laughs> ยกไปทำที่ไหนก็ได้ เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเราไม่พอเราก็เพิ่มได้นะ น้ำพริกเผา เดี๋ยวรอให้ น้ำเดือดสักหน่อยหนึ่ง น้ำเดือดสักนิดนึงนะคะ ฝาหม้อไปไหน นี่ยังไม่ได้ปรุงนะ ยังไม่ได้ปรุง ขอชิมหน่อยนะคะ ชิมหน่อยว่ารสชาติจะไปทางไหน ไม่มีรสชาติอะไรเลย <laughs> เพราะเรายังไม่ได้ปรุง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเสียนะคะ ย่า สงสัยติดจากคุณกาแน่เลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ P A R R O T นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ อ่านไม่ออกขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ เติมความอร่อยก่อน เพราะว่ามันไม่อร่อย <laughs> เสีย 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 เติมความอร่อยก่อน คุณจานา สวัสดีค่ะ คุณจานา สวัสดีค่ะ Thank you so much นะคะ I love you I love you อันนี้เติมซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว เอา2ทัพพี เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลานะคะ เขาบอกว่าเอาน้ำน้อยๆ เราก็ว่ามันน้อย แต่มันไม่น้อย <laughs> มันไม่น้อยซะละ เราก็ว่ามันน้อย แต่มันไม่น้อยซะละ ค่อยมีรสชาติหน่อย ค่อยมีรสชาติหน่อย เดี๋ยวเรามาใส่น้ำมะนาวนะคะ ไอ้น้ำ อะไรนะ ส้มมะขาม ส้มมะขาม ส้มมะขามนี่นะคะ น้ำมะขาม